สายฝนโปรยปรายลงมาแตะต้องผืนดินที่แห้งผาก ปลอบประโลมความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน หยาดน้ำใสเย็นชุ่มฉ่ำ ชะล้างฝุ่นผงที่เกาะกุมทุกสรรพสิ่งที่รอคอยต่างโอบรับความชุ่มชื้นด้วยความยินดี สายฝนคือชีวิต คือความหวังคือการเริ่มต้นใหม่หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งให้เติบโต งอกงามใบไม้สีเขียวสดชื่น เปล่งประกายรับแสงแดดอ่อนๆ หลังสายฝนซาพืชพันธุ์ที่เคยเหี่ยวเฉา กลับฟื้นคืนชีพราวกับได้รับพลังวิเศษ เสียงสายฝนกระทบ หลังคาเสียงน้ำไหลรินตาม ร่องเสียงลมพัด โชยมาพร้อมกลิ่นดินกลิ่นหญ้า เป็นบทเพลงแห่งธรรมชาติที่ขับกล่อมจิตใจให้สงบผ่อนคลายความวุ่นวายต่างๆ มาลายหายไป เหลือเพียงความสงบและความหวังสายฝน อาจนำมาซึ่งความยากลำบากน้ำท่วม ขังถนนลื่นการเดินทางที่ยากเย็น แต่ภายใต้ความยากลำบากเหล่านั้น กลับซ่อนไว้ ซึ่งคุณค่ามหาศาลน้ำฝน ช่วยเติมเต็มแหล่งน้ำใต้ดิน ช่วยให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการเพาะปลูก ช่วยให้ระบบนิเวศกลับมาสมดุลบางครั้ง ชีวิตก็เหมือนสายฝน มีทั้งวันที่สดใสและวันที่มืดมัวมีทั้งวันที่ราบรื่นและวันที่เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงอย่าสิ้นหวังจงจำไว้ว่า หลังพายุฝนมักมีรุ้งงามเสมอสายฝน การชำระล้างและการเติบโตเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ สอนให้เราอดทน เข้มแข็งและมองโลกในแง่ดี หยาดฝนแต่ละหยดเปรียบเสมือนความเมตตาจากฟากฟ้า มอบความชุ่มชื้นให้แก่โลกใบนี้ ให้ทุกชีวิตได้เติบโตและเบ่งบานอย่างงดงาม สายฝนยังเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ สอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เมื่อสายฝนมาเยือน จงอย่ามองว่าเป็นอุปสรรค แต่จงมองว่าเป็นโอกาสโอกาสที่จะได้ชำระล้างความเหนื่อยล้า โอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่โอกาสที่จะได้เติบโตสายฝน คือของขวัญจากธรรมชาติที่เราควรตระหนักถึงคุณค่า และร่วมกันรักษาไว้เพื่อให้โลกของเราคงความสมบูรณ์และสวยงามตลอดไป ความชุ่มฉ่ำที่สายฝนนำมา ไม่ได้มีแค่ความสดชื่นภายนอก แต่ยังแทรกซึมเข้าไปในจิตใจเติมเต็มความหวังและความฝันให้เบ่งบาน สายฝนบอกเราว่า แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างรออยู่เสมอ เพียงแค่เราอดทนรอคอย และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่สายฝน กระตุ้นเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะการมีโลกที่สมบูรณ์ ก็คือการมีสายฝนที่หล่อเลี้ยงชีวิต สายฝนการชำระล้างและการเติบโต เป็นดั่งบทเรียนชีวิตที่สอนให้เรารู้จักความไม่แน่นอน และการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจรับสายฝนที่โปรยปรายลงมา สัมผัสความเย็นชุ่มฉ่ำ และปล่อยให้ความเหนื่อยล้าไหลไปกับสายน้ำ สายฝนจะช่วยชำระล้างทุกสิ่งที่ไม่ดีออกไป และเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามา สายฝนคือสัญลักษณ์แห่งความหวัง คือการเริ่มต้นใหม่ คือโอกาสที่จะได้เติบโตและเบ่งบานอย่างงดงาม เมื่อสายฝนมาจงอย่ากลัวที่จะเปียกปอน แต่จงสนุกกับสายน้ำและปล่อยให้ตัวเองได้ชาร์จพลังจากธรรมชาติ สายฝนจะทำให้คุณสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งสายฝน การชำระล้างและการเติบโต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กันเสมอ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จงเรียนรู้ที่จะรักสายฝน และมองเห็นคุณค่าของมัน เพราะสายฝนคือของขวัญจากธรรมชาติที่เราควรขอบคุณ สายฝนยังเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยปลอบประโลมเราในวันที่เราเศร้า สายฝนจะช่วยชะล้างความทุกข์ออกไป และเติมเต็มความสุขให้กลับคืนมา สายฝนคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง คือพลังแห่งการเติบโต จงใช้พลังของสายฝนให้เป็นประโยชน์ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ สายฝนสอนให้เรารู้จักการให้ การแบ่งปันและการดูแลซึ่งกันและกัน สายฝนแบ่งปันความชุ่มชื้นให้แก่ทุกชีวิต และดูแลโลกของเราให้คงความสมบูรณ์ จงทำตามแบบอย่างของสายฝน และเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปันและผู้ดูแล สายฝนคือแรงบันดาลใจ คือความหวัง คือพลัง จงใช้สายฝนเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จงมีความหวังเสมอแม้ในวันที่มืดมิดที่สุด และจงใช้พลังของสายฝนในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น สายฝนคือชีวิตคือความรัก คือความหวังจงรักสายฝน และดูแลรักษาโลกของเราให้คงความสมบูรณ์ เพื่อที่เราจะได้มีสายฝนที่หล่อเลี้ยงชีวิตตลอดไป เมื่อสายฝนโปรยปรายลงมา เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่สัมผัสผิวกาย ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวันค่อยๆจางหายไป ราวกับว่าสายฝนได้ชำระล้างสิ่งสกปรก และความอ่อนล้าออกไปจากร่างกายและจิตใจของเรา สายฝนไม่ได้เพียงแค่ชำระล้าง แต่ยังหล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้เติบโต ต้นไม้ใบหญ้าที่แห้งเหี่ยวกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ดอกไม้ที่เหี่ยวฉากลับมาเบ่งบานอวดสีสันสวยงาม สัตว์น้อยใหญ่ต่างออกมาดื่มกินน้ำฝนอย่างมีความสุข สายฝนการชำระล้างและการเติบโต เป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในธรรมชาติ สายฝนช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและความแห้งแล้ง และนำพาความชุ่มชื้นมาสู่โลก ทำให้ทุกชีวิตสามารถเติบโตและงอกงามได้ในวันที่ฝนตกหนัก เราอาจรู้สึกหงุดหงิดและเบื่อหน่าย แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งสายฝนกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ สายฝนกำลังชำระล้างโลกให้สะอาด และเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ บางครั้งชีวิตของเราก็เหมือนกับสายฝน มีทั้งช่วงเวลาที่สดใสและช่วงเวลาที่มืดมิด ในช่วงเวลาที่สดใส เราจะรู้สึกมีความสุขและมีพลัง แต่ในช่วงเวลาที่มืดมิด เราอาจรู้สึกเศร้าและสิ้นหวัง แต่ไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร จงจำไว้ว่าสายฝนจะมาพร้อมกับความหวังเสมอ หลังจากพายุฝนผ่านพ้นไป ท้องฟ้าจะกลับมาสดใสอีกครั้ง และทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดังนั้น จงเรียนรู้ที่จะรักสายฝน และมองเห็นคุณค่าของมัน เพราะสายฝนคือของขวัญจากธรรมชาติ ที่เราควรขอบคุณ สายฝนการชำระล้างและการเติบโตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กันเสมอ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา สายฝนไม่เพียงแต่ชำระล้างโลกภายนอก แต่ยังสามารถชำระล้างโลกภายในของเราได้ด้วย เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ความเศร้าหรือความผิดหวังสายฝนสามารถช่วยปลอบประโลมเราได้ เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเสียงลมที่พัดแรงเสียงฟ้าร้องคำราม ทั้งหมดนี้สามารถช่วยให้เราสงบจิตใจและผ่อนคลายความเครียดได้ สายฝนช่วยเตือนให้เรานึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปความทุกข์และความสุขก็เช่นกันจะผ่านเข้ามาและผ่านไป ดังนั้น จงอย่าจมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตสายฝน การชำระล้างและการเติบโตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เมื่อเราทำผิดพลาดจงอย่ากลัวที่จะยอมรับและแก้ไข จงเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรค จงอย่าท้อแท้ จงใช้ความพยายามและความอดทนในการฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้น เมื่อเราต้องการเริ่มต้นใหม่ จงอย่าลังเล จงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองสายฝนสอนให้เรารู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตน สายฝนไม่ได้โอ้อวดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่กลับแบ่งปันความชุ่มชื้นให้กับทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน เราก็เช่นกันควรเรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน และช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส อย่าโอ้อวดความสามารถของตัวเอง แต่จงใช้ความสามารถนั้นเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคม สายฝนสอนให้เรารู้จักความสามัคคี เมื่อสายฝนตกลงมาจะรวมตัวกันเป็นแม่น้ำลำธารและไหลลงสู่ทะเล เราก็เช่นกันควรเรียนรู้ที่จะสามัคคีกัน และร่วมมือกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ สายฝน การชำระล้างและการเติบโตเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ จงใช้สายฝนเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้คลิปวิดีโอนี้ แสดงให้เห็นว่าสายฝนไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับเรา จงรักสายฝน และดูแลรักษาโลกของเราให้คงความสมบูรณ์ เพื่อที่เราจะได้มีสายฝนที่หล่อเลี้ยงชีวิตตลอดไป และเพื่อส่งต่อโลกที่สวยงามนี้ให้กับคนรุ่นหลัง อย่ามองข้ามความสำคัญของสายฝน เพราะสายฝนคือชีวิตสายฝนคือความรัก และสายฝนคือความหวังสายฝน การชำระล้างและการเติบโตเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับโลกใบนี้ ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้จึงขอย้ำเตือนว่า สายฝนการชำระล้างและการเติบโต นั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรับรู้ สายฝนไม่ได้เป็นเพียงหยาดน้ำจากฟ้า แต่เป็นดั่งครูผู้เมตตาที่ถ่ายทอดบทเรียนอันทรงคุณค่า สอนให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนแบ่งปัน และร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม จงมองสายฝนด้วยความรักและความเข้าใจ เพราะในทุกหยาดฝนที่โปรยปราย คือความหวังความชุ่มชื้น และโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ สายฝน การชำระล้างและการเติบโต เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เราทุกคนมีหน้าที่ที่จะดูแลรักษาโลกของเรา เพื่อให้สายฝนยังคงหล่อเลี้ยงชีวิต และส่งต่อความอุดมสมบูรณ์นี้ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน อย่าปล่อยให้ความสำคัญของสายฝนเลือนหาย เพราะสายฝนการชำระล้างและการเติบโต คือของขวัญอันล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้ จงน้อมรับบทเรียนจากสายฝน และนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างโลกที่สวยงามและยั่งยืนไปด้วยกัน คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวของสายฝน การชำระล้างและการเติบโตจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้มองโลกในมุมมองใหม่ และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย